ปฏิบัติธรรมรูปแบบใดผลบุญจึงหนุนนำให้เกิดความสุขในชีวิตนะคะสำหรับคนที่มาดูคลิปนี้นะคะ เป็นหมอดูหรือเปล่าเอ่ยไพ่หมอดูแม่นยำโผล่ออกมานะคะ หรือว่าใครบางคนอยู่ในสภาวะที่มืดแปดด้านกำลังเครียดกับชีวิตต่างๆ ปัญหาที่รุมเร้าเข้ามา เดี๋ยวครูไพ่มีคำแนะนำให้นะคะ ถามว่าปฏิบัติธรรมในรูปแบบใดเนาะที่จะเกิดการหนุนนำให้ชีวิตพบกับความสุขนะคะ อ้าว เชื่อว่าคนที่มาดูคลิปนี้นะ มีบุญสัมพันธ์กับการปฏิบัติธรรมรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งในกรรมฐานทั้ง 40 กองอยู่แล้วนะคะ คุณมีการศึกษาเรียนรู้ด้วยตนเองมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ สวดมนต์ไหว้พระ นั่งสมาธิ การเพ่งกสิณ กำหนดลมหายใจเข้าออก ซึ่งวิธีที่คุณได้เรียนรู้มาค่ะ ถ้าคุณนำมาปฏิบัติบ่อยๆนะ อย่าละทิ้ง ผลบุญเนี้ยค่ะ ก็จะทำให้เกิดความสุขสวัสดีกับคุณนะ คนที่เข้ามาดูคลิปนี้ต้องเป็นหมอดูแน่ๆเลยเนี่ย ขึ้นพระราหูด้วย คือเอาจริงๆอะ ถ้าคุณเป็นหมอดูนักพยากรณ์อะนะคะ สิ่งที่คุณปฏิบัติมา ผลบุญต่างๆหนุนนำนะ ให้คุณเป็นนักพยากรณ์ที่แม่นยำ แล้วก็เป็นที่ยอมรับนับถือของผู้อื่นนะคะ ขอดูนิดนึงค่ะ ถ้าไม่ใช่กลุ่มที่เป็นนักพยากรณ์นะคะ โอ้ยยังไงก็นักพยากรณ์เนี่ยขึ้น <laughs> พระศิวะขนาดนี้ เอาเป็นว่าผลบุญที่คุณปฏิบัติมาเนาะ ส่งผลให้คุณอะมีความแม่นยำในการพยากรณ์นะคะ แล้วก็จะทำให้คุณพูดจาคุยกับลูกดวงเป็นที่ถูกอกถูกใจของลูกดวงอะนะคะ เนี่ยเห็นป้าเชยคางเลย ลูกดวงเขาชอบคุณมากนะ ติดอกติดใจคุณเหมือนกันมากๆนะคะ อย่างหนึ่งในส่วนของการเปิดดูดวงให้กับผู้อื่นนะคะ ก็เป็นการสร้างบุญกุศลอย่างหนึ่งเนาะ เพราะว่าช่วยให้ผู้อื่นได้พ้นจากความทุกข์ ในส่วนของค่าตอบแทนบูชาครูนะคะ ก็ให้แบ่งทำบุญกุศล อย่างน้อยก็ 10% ของค่าครูเนาะ เพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลในชีวิตของคุณ แล้วบุญกุศลจะหนุนนำให้คุณได้พบกับความสุขสวัสดีทั้งในเรื่องของทางกายภาพไม่ว่าจะเป็นปัจจัย 4 การเงิน การกินอยู่ อุดมสมบูรณ์นะคะ ยังไงก็ขอกราบอนุโมทนาบุญทุกบุญของทุกท่านด้วยนะคะ ที่ได้ปฏิบัติมาดีแล้วได้ช่วยเหลือผู้อื่นให้พ้นทุกข์ ขอให้ผลบุญเหล่านั้นนะคะ ส่งกลับมาให้ทุกท่านได้พบกับความสุข ความมั่งมี ความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตสืบไปค่ะ